สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์พาชมรถมือสอง คลิปนี้น้ำหนึ่งพามารับชมรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Sport นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลค่ะ พี่จ๋า ตัวนี้นะคะ ออกห้างป้ายแดง เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน น่าจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตเนาะ แล้วก็กระโดดข้ามไปเป็นตัว จี อาร์ Sport แล้วถึงจะเป็นตัวไฮบริดนะคะ พี่จ๋าให้ดูรอบๆคัน คันนี้คือรถแรกเข้าได้สีขาวมาด้วย ทะเบียน สอง ขอไข่ยอยักษ์ สามเก้าหนึ่งศูนย์ มีกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์ถอยสภาพสวยเลยจ้ะ ใครที่สนใจ Altis นะคะ เครื่อง พันแปดร้อย แล้วก็อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ก็ประหยัดด้วยนะคะ ตัวนี้นะก็ได้เป็นเครื่องใหญ่ขับสนุกค่ะนะคะ Altis นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะรถเข้าใหม่ค่ะนะคะ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันกันนะคะ ใครที่สนใจ Altis นะคะ พี่จ๋าตัวสปอร์ตล้อแม็กเขาจะสวยมาก สมกับชื่อสปอร์ตเลยนะคะ ตัวนี้ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ นี่นะคะ กระจังหน้าด้านหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมเส้นเดียวนะคะ แล้วก็ตรงกระจังหน้าด้านล่างค่ะ ตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวช่องดักดักอากาศดักลมนะคะ ได้เป็นสีดำมานะจ๊ะพี่จ๋า แล้วก็ในเรื่องของไฟตัดหมอก คันนี้อาจจะไม่ได้มีไฟตัดหมอกให้ แต่มีกรอบไฟตัดหมอกให้นะคะ ก็คือเอ่อมีกรอบไฟตัดหมอกให้ไม่เป็นปัญหาค่ะ สามารถไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นะคะ ตรงนี้นะ อ่ะก็อันนี้ก็คือ ตัวโคมไฟด้านหน้า ไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบไอน้ำเกาะนะคะ อันนี้คือรถแรกเข้า ขออย่าดราม่านะ อาจจะเห็นขี้ฝุ่นบ้างนะคะ พี่จ๋าแต่เป็นรถเข้าใหม่ค่ะ สันเหลี่ยมคมค่ะ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้มการันตีสภาพเดิมรถทุกคันเรามีการตรวจสภาพให้ทั้งหมด สองร้อยสิบห้า รายการจากบริษัทชั้นนำนะ ไม่ใช่ของเพชรยนต์ที่จะเอ่อตรวจให้เองนะคะ เป็นบริษัทจากด้านนอก และตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะ นี่อยู่สาขาหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ ก็มีรถแถบด้านหน้านี้จะเป็นรถเข้าใหม่พี่จ๋านี่เขาไลฟ์สดกันอยู่นะคะ อันนี้คือรถเข้าใหม่นะ เป็นตัว Cross Hybrid ปี ยี่สิบสี่ นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้สภาพสวย อ่ะ เดี๋ยวมาดูคันนี้กันก่อนพี่จ๋า มาดูในส่วนของล้อแม็กค่ะ แม็กนะคะ จะได้เป็นสี two-tone นะคะ แม็กห้ารู ตัวนี้นะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ก็คือแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ยางตัวนี้ก็เดี๋ยวเราอาจจะมีดูแลของเรื่องยางให้ ถ้ายางมีแตกลายงาหรือว่า ไม่มีดอกยางแล้วเราก็จะเปลี่ยนยางให้นะจ๊ะอ่ะนี่ให้ดูด้านข้างกระจกมองข้างค่ะสีเดียวกับตัวรถได้เป็นสีขาวมุกนะคะพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียมค่ะและด้านขอบกระจกตรงนี้ก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันภาษีพรบนะคะก็ปีหกเก้าเรียบร้อยแล้วนะคะพี่จ๋าเอามาดูภายในกันสักนิดนึงค่ะภายในนะคะคอนโซลด้านหน้าเขาจะคุมโทนนะคะเป็นสีดำเนาะนี่คุมโทนสีดำแล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรหน้าจอนะคะหน้าจอตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะคะวัสดุสีเงินนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนี่ค่ะ เราสู้แรงไลฟ์สดเขาไม่ได้เราต้องปิดประตูไว้ก่อน นะตรงนี้ก็เป็นเป็นหนังนะคะก็บุด้วยหนังเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพลาสติก เป็นพลาสติกนะคะถุงลมนิรภัยก็จะอยู่เนี่ยค่ะตรงเสานี่นะตรงนู้นนะคะหนึ่งสอง สามสี่นะคะ อ่าด้านหลังอีกห้าหกนะคะใต้เข่าเจ็ดนะ นี่ค่ะ ให้ดูอ่า ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานเพิ่มเติมให้นะเก็บงานเพิ่มเติมให้ นี่เป็นเบรกมือไฟฟ้ามีช่องใส่แก้วน้ำ อ่าเครื่องเสียงรองรับนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วตรงนี้ก็เป็น Air Auto นะตรงนี้น่าจะเป็นดิจิตอลแล้วแหละนี่ค่ะ นี่ก็คือ คอนโซล ด้านหน้านะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่านะไปดูด้านหลังกันดีกว่า ตัวน็อตต่างๆนะคะ ตรงประตู สภาพสวยเดิมนี่ค่ะเห็นไหมปีสองพันยี่สิบสองนะคะ ตัวน็อตต่างๆพี่จ๋า นี่ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม อ่ะนี่ รอยเมคอัพต่างๆสภาพสวยค่ะพี่จ๋าเข้ามาทดลองขับเข้ามาดูสภาพตัวรถได้มาทดลองขับได้เครดิตดีจัดยอดเต็มนะคะเครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้เครื่องพันแปดตัวสปอร์ต นี่ค่ะ นี่ค่ะตัวจะมีเป็นตัว หนึ่งจุดหก นะคะที่ ปีสองนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดหก ที่เป็น demo แล้วก็ หนึ่งจุดหก จี แล้วก็กระโดดข้ามมาเป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport นะคะแล้วก็เป็นตัว หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะแล้วก็ถึงข้ามเป็นตัวไฮบริดนะคะนี่ ใครที่สนใจนะอันนี้ก็ประหยัดจากป้ายแดงก็อยู่ประมาณ สามแสน สามแสนสาม สามแสนสี่ นะคะ สามแสน กว่าได้ประหยัดจากป้ายแดงถึง สามแสน เลยนะคะนี่ ด้านหลัง แม็กสีทูโทนค่ะ ไฟท้ายนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังค่ะนะคะแล้วก็ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด เปิดด้านท้ายค่ะ รอยเมคอัพต่างๆ การันตีสภาพเดิมเลย ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ ดูตัวน็อต นี่ค่ะ ไฟท้ายนะคะ ไทโคอิโตะ เดิมแท้จากโรงงาน นี่ค่ะ ตัวน็อต ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้นะจ๊ะพี่ นี่ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงใส่ให้ครบค่ะ ก่อนปล่อยนะคะ เราก็เช็คให้ ไฟท้ายนะคะ ด้านข้าง นี่ค่ะ ตัว หนึ่งจุดแปด นะคะ สปอร์ต เบาะภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็ตัวสปอร์ตตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ นี่มีที่เท้าแขน มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ใส่ เอ่อ แก้วน้ำนะคะ และตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ต ตรงนี้นะคะ เบาะด้านหลังสามารถพับได้นะ แต่อาจจะไม่ได้พับเรียบ แต่ก็สามารถพับได้ค่ะ สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ เบาะด้านหลังพับได้นะ อ่ะ นี่นะ ก็มีพรมให้นะคะ เรียบร้อย นี่ค่ะ แผงประตูนะคะ สนใจทักมาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวา สามารถพูดคุยกับ Siri ได้นะคะ มี Cruise Control นะคะ นี่ อ่ะ เหยียบเบรกกดปุ่ม Start ค่ะ เป็นปุ่ม Push Start นะคะ ตัวนี้ เป็นปุ่ม Push Start นี่ค่ะ ใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ นี่ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้นะคะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้นะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะ ทักมาได้เลย นี่ค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน เดี๋ยวมา เปิดดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ มาจ้ะ สนใจทักเข้ามาค่ะ คันนี้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะคะ กับอีกประมาณ หกร้อย นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง สภาพเดิมสวยสติกเกอร์ข้อควรระวังนะคะ อยู่ครบชัดเจน คันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดห้องเครื่องสักนิดหนึ่งนะคะ อาจจะแบบว่าอาจจะมีการเก็บงานฝากระโปรงเล็กน้อยนะคะ คันนี้ เท่าที่ดูนะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อาจจะมีการเก็บงานฝากระโปรงแต่เอ่อ นี่ค่ะ ฝากระโปรงน่าจะมีการเก็บงานมาแต่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำจ้ะพี่จ๋านะ อาจจะมีการเก็บงานมาเล็กน้อยนะคะ แต่โครงสร้างนะคะ ตัวรถเนี่ยค่ะ ดูตรงคาน คานด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ สภาพเดิม เบ้าโช้คนะคะ ตัวเอ่อตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด S Sport นะคะ เป็นตัว S Sport นะคะ ก่อนปล่อยเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องมีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราให้บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟรี หนึ่ง ปีด้วย ใครสนใจคันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน โลนะคะ สนใจทักมาได้เลย เดี๋ยวคันนี้เก็บงานปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งด้วย ใครสนใจนะคะ เอาติดตัวนี้นะคะ ประหยัดจากป้ายแดง สามแสน กว่าเลยนะคะ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น กับอีก หกร้อย นะ สนใจทักเข้ามาได้ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจ้ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ